คุณธัชมาศ จันมาธิกรกุลเข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติเพชรสุบรรณครั้งที่สี่ คนดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นพร้อมเดินหน้าทำความดีเพื่อสังคม เป็นอีกหนึ่งงานรับรางวัลอันทรงคุณค่าค่ะของเราบรรดานักธุรกิจองค์กรต่างๆค่ะสำหรับงานรับรางวัลเพชรสุบรรณครั้งที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยค่ะ เพื่อเชิดชูเกียรติยกย่องส่งเสริมบุคคลต้นแบบที่กระทำความดีเป็นแบบอย่างให้สังคมไทย เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีกันค่ะ โดยมีบุคคลและองค์กรที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลในครั้งนี้ และหนึ่งบุคคลค่ะที่เดินหน้าในการทำประโยชน์เพื่อสังคมค่ะ และได้รับการคัดเลือกเข้ารับรางวัลค่ะ คือคุณธัชมาศ จันมาธิกรกุล รองกรรมการผู้จัดการบริษัท New World Energy จำกัดค่ะ ที่พร้อมเดินหน้าทำงานเพื่อสังคมมาอย่างต่อเนื่อง จนได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลเพชรสุบรรณครั้งที่สี่ สาขาบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่น โดยคุณธัชมาศค่ะเปิดเผยว่าภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับ ตนเองทำประโยชน์เพื่อสังคมมานานหลายปีค่ะ รวมถึงดำรงตำแหน่งอดีตนายกสโมสรโรตารี่สีตาปีจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเป็นประธานคณะกรรมการฝ่ายภาครัฐโรตารี่สีตาปีค่ะ รวมถึงคณะอนุกรรมการศูนย์โรตารี่แห่งประเทศไทยค่ะ และอยู่ในทีมรายการคุยข่าวชาวโรตารี่ โดยก่อนหน้านี้ค่ะมีโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ และหลังจากนี้จะยังคงเดินหน้าทำความดีเพื่อสังคมในการประชาสัมพันธ์ค่ะ เป็นวิทยากร เพื่อส่งต่อสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ ทางรายการตลาดวิเคราะห์ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณธัชมาศค่ะ ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับดิฉันเองนะคะ นอกจากทำงานในด้านของการบำเพ็ญประโยชน์นะคะ ให้กับทางองค์กรของโรตารี่และองค์กรต่างๆแล้วนะคะ ดิฉันเองนะคะมีความถนัดนะคะในเรื่องของการพูดค่ะ โดยเป็นนักจัดรายการวิทยุพิธีกรและวิทยากรค่ะ ดังนั้นนะคะจึงมีแนวคิดนะคะที่จะถ่ายทอดความรู้ทางด้านการพูดค่ะ ให้กับผู้ที่สนใจนะคะที่จะมาเรียนนะคะทางด้านของการพูดค่ะ ดิฉันยินดีนะคะที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์พร้อมทั้งแชร์ประสบการณ์นะคะ สามารถที่จะติดตามได้นะคะในเพจครูทัชชาสอนรวยด้วยเทคนิคการพูดค่ะค่ะ ในส่วนของการทำงานในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมนะคะ สามารถที่จะติดต่อไม่ว่าจะเป็นการร่วมกิจกรรมนะคะ มีส่วนร่วมเป็นภาคีเครือข่ายในการทำกิจกรรมกับโรตารี่ค่ะ นอกจากช่องทางนะคะของโรตารี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นิวไทยแลนด์นะคะ แล้วก็โรตารี่ประเทศไทยนะคะ รวมทั้งสโมสรโรตารี่ทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ ทุกๆภาคเลยนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ดิฉันโดยตรงก็ได้นะคะ ศูนย์ หก สาม สาม เก้า หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สอง ค่ะ